หลักการใช้ present simple ข้อที่ 2 ก็คือ เป็นเหตุการณ์หรือการกระทำที่เกิดขึ้นจริงตามธรรมชาติ หรือว่าตามกฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ ก็คือวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริง อย่างเช่น น้องๆที่เรียนวิทยาศาสตร์กันมาก็จะรู้ว่า โลกเราเนี่ยหมุนรอบดวงอาทิตย์ใช่ไหมตัวอย่างก็คือ The earth moves around the sun อันนี้เป็นความจริงแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ The earth moves verb ตัวนี้ก็เช่นกันเติม s นั่นก็เป็นเพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 earth หรือแทนด้วย it moves around the sun อย่างอันที่ 2 อันนี้เป็นหลักความจริงทางวิทยาศาสตร์เช่นกัน Water boils at 100 degrees Celsius ก็คือน้ำเนี่ยจะเดือดที่ 100 องศาเซลเซียส สังเกตเห็นว่า verb ของประโยคนี้ก็เติม s นั่นก็เป็นเพราะว่า water เป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 เหมือนกัน นั่นก็คือ it หลักการใช้ present simple อันที่ 3 ก็คือจะใช้กับเหตุการณ์ หรือการกระทำที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ มักจะใช้กับการเดินทาง แล้วก็มักจะมีคำบ่งเวลากำหนดด้วย เช่นเราจะบอกว่าเนี่ย เพื่อนเราเนี่ยจะไปจีน แล้วก็ไฟล์เขาเนี่ยจะออกตอนตี 1วันพรุ่งนี้ เราก็จะบอกว่า His flight to China leaves at 1 a.m. tomorrow. Flight ของเขาเนี่ยที่จะไปประเทศจีนเนี่ยจะออกเวลาตี 1ของวันพรุ่งนี้ อันนี้เนี่ยถ้าดูตามกฎแล้ว ถึงแม้จะมีคำว่า tomorrow แต่มันอนาคตอันใกล้มาก อาจจะพูดวันนี้แล้ว 1 a.m. ของพรุ่งนี้เข้าไป นั่นก็คือจะบอกได้ว่า flight เนี่ย เวลาเราจะไปต่างประเทศเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะไปวันนี้ก็ไปซื้อได้เลยใช่ไหมส่วนใหญ่คนก็ต้องจองตั๋วล่วงหน้าก่อน แสดงว่าอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มีการ fix ไว้แล้ว วางแผนไว้แล้ว แน่ชัดว่าจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น present simple ก็สามารถจะใช้ได้ หลักการใช้ present simple ข้อสุดท้าย ก็คือข้อ 4 จะใช้เกี่ยวกับความรู้สึก อารมณ์ สภาวะจิตใจ แล้วก็การแสดงความเป็นเจ้าของ อารมณ์ ความรู้สึกยังไง เช่นบอกว่า อุ๊ยฉันรู้สึก ปวดหัว แบบรู้สึกแย่วันนี้จังเลย I feel bad ถึงแม้ว่าเรากำลังรู้สึกตอนนี้ แต่ว่ากริยาเกี่ยวกับความรู้สึกเนี่ย มักจะไม่ใช้ใน tense continuous ก็คือ tense กำลังกระทำเพราะมันเป็นเกี่ยวกับความรู้สึกใช่ไหมใช่ไหม I'm feeling bad อะไรเงี้ย มันก็ได้ ถ้าเราต้องการจะเน้นย้ำ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะใช้เป็น present simple เกี่ยวกับอารมณ์ อารมณ์อะไรล่ะ รัก โลภ โกรธ หลง อะไรเงี้ย เช่น he loves me อันนี้เป็นต้น เขารักฉัน ความรักเนี่ยเป็นอารมณ์ชนิดหนึ่งใช่ไหม love hate like dislike ชอบไม่ชอบอะไรเงี้ย ก็เป็นกริยาเกี่ยวกับอารมณ์ทั้งหมด ข้อนี้ก็สังเกตเหมือนกันว่า love เติม s กริยาตัวนี้เติม s ก็เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์บุคคลที่ 3 he การเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของยังไง เช่นบอกว่า this house belongs to สมศรี verb belong to เนี่ยแปลว่าเป็นเจ้าของ บ้านหลังนี้เป็นของสมศรี การแสดงความเป็นเจ้าของก็เช่นกัน ก็จะใช้เป็น present simple นี่คือหลักง่ายๆของ present simple ทั้งหมด มีแค่ 4 ข้อเท่านั้น มาทวนกัน มีอะไรบ้าง อันแรก คือใช้กับเหตุการณ์เป็นปกติ นิสัย เกิดขึ้นเป็นประจำ อันที่ 2 ก็ใช้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือว่าตามกฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ ข้อ 3 จะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดในอนาคตอันใกล้ หรือมักใช้กับการเดินทาง มีคำบ่งเวลาด้วย ข้อ 4 ก็จะใช้กับความรู้สึกอารมณ์ สภาพจิตใจ แล้วก็ความเป็นเจ้าของ เท่านี้ละค่ะ ก็คือ present simple tense ทั้งหมด ง่ายใช่ไหมล่ะคะ?